Actually, no, I'll put it here. Because I'm not bringing too much stuff.
You don't need toy, honey. You always buy new one. Always. Take it off.
No, I'm doing this for my stuffy.
Okay, you want to take time. อันนี้แพ็คแล้วใช่ไหมเนี่ยมาดูน้องแมทค่ะ เขาจะเรียงของเขาเลยนะ เขาใช้พื้นที่คุ้มมากเลยอะเขาจะเรียงแบบหนึ่งวันต่อหนึ่งวันนะคะ เขาจะไม่เอาปนกันเลยค่ะ นี่ การแพ็คของแมทนะคะ You bring your stuff here too, this big one?
Yeah, but I'm gonna carry it.
Okay. Should not bring that. Take space.
And this is my secret stash.
อันนี้นะเป็นของคุณพ่อค่ะ คุณพ่อเอาเสื้อวางไว้เพราะว่า เมื่อกี้ให้ออกไปส่งของที่บริษัทให้นะคะ พอดีมีลูกค้าสั่งมาเมื่อกี้เลยแล้วแบบพวกนี้จะเป็นวันศุกร์แล้วเราต้องออกแต่เช้านะคะ ก็เลยต้องให้พ่อไปส่ง ให้คุณพ่อไปส่งก่อน เดี๋ยวตอนนี้กุ้งจะนั่งคิดก่อนว่า กุ้งจะจัดอะไรไปนะคะ เพราะว่าที่นู่นเขาบอกว่าอากาศร้อนกลางวันร้อนเหมือนเมืองไทย กลางคืนหนาวนะคะ จาก 30 อาจจะเหลือ 15 อะไรเงี้ย หรือว่า 10 องศาอะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้จะจัดเสื้อผ้ายังไงค่ะ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะที่จะไปเม็กซิโก เราจะได้รู้ว่าสภาพอากาศเป็นยังไงนะคะ เลือกไม่ถูกค่ะเสื้อผ้า โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวจัดเสื้อผ้าก่อนนะคะทุกคน
I'm keeping on my underwear and stuff.
Yeah. เอาเลือกแล้ว สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ ออกจากบ้านคนรถมารับแล้วนะคะ ตี 5แมดดี้ your watch too. วันนี้ตี 5ต้องออกจากบ้านกันแล้วค่ะ โอเค โอเคปะเอ้า ไม่ได้ปิดไฟจ้ะ บ้านวันนี้จะเละๆหน่อย เดี๋ยวแม่บ้านมาวันอังคาร
Where's my suitcase?
Daddy already put in the car. นี่ก็จะใส่เสื้อผ้าสบายๆ แมดดี้ใส่ชุดนอนไปเลย แม่ได้ถือตุ๊กตาไปแล้วไป What size you want? You want this size? แมดดี้ใส่ชุดนอนเลยค่ะนะคะ
The side I always go at.
เขาบอกว่าเขาจะไปนอนบนเครื่องบินนะ
Well, because I have a big, huge
กระเป๋าแม่เราก็เอากระเป๋าถ้าแบบใส่สบายที่สุด คุณ Dad ค่ะ
There.
โอเค ในกระเป๋าก็มีชุดแมดดี้เวลาไปเปลี่ยนเวลาลงเครื่อง
Well, thank you very much.
Oh, it's my pleasure.
<clears throat>
Have a safe trip.
Have fun with your
Yeah.
Italians.
Oh, yes. Telling me.
Very light.
Have a safe trip.
<laughs> Thank you so much.
Bye-bye.
Thank you.
I can't believe my bunny didn't get.
Yeah.
Ooh, what's that?
ระหว่างที่เรามีเวลาเกือบๆ2ชั่วโมงนะประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็มาที่รอที่ห้องรับรองค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ Lounge ของ Air Canada ค่ะ ซึ่งเป็นสายการบินประจำชาติแคนาดาเลย และนี่ก็เป็น Toronto นะคะ ที่แคนาดานั่นเอง เรามาดูกันว่าของเขาจะเป็นยังไง จะบอกว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะค่ะ ค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็ที่นั่งเยอะนะคะ รองรับผู้โดยสารชั้น business อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ มีบางส่วนจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับค่อนข้างส่วนตัวเป็น private เลยค่ะ แบบนั่ง ต่อหนึ่งท่านนะคะ ต่อหนึ่งท่านเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็สำหรับคนที่แบบมาเป็นกรุ๊ปเป็นกลุ่มนะคะ ก็นั่งได้เยอะค่ะ ไม่แออัดเลยค่ะ แต่สิ่งเดียวที่ตินะคะ ที่แบบรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คืออาหารน้อยมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอาหารกันค่ะ ก็จะไม่ค่อยใหญ่นะคะ พื้นที่นิดนึงนะคะ ตรงกลางนี่จะเป็นเหมือน breakfast เป็นอาหารนะคะ ส่วนทางขวามือนะคะ จะเป็นเครื่องดื่มค่ะ นี่จะเป็นเหมือนสลัดนะคะ มีสลัด มีไข่ต้มนะคะ มีผลไม้ มีซุปนะคะ มีขนมปัง มีโยเกิร์ต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่เยอะ <laughs> ไม่ค่อยมีทางตัวเลือกเท่าไหร่นะคะ ให้ทุกคนดู น้อยมาก นี่จ้ะ เลาส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าอาหารน้อยมากก็คือ แทบไม่มีอะไรเลย <laughs> นี่คือที่เราได้มานะคะ อาหารมีแค่นั้นนะ ส่วนใหญ่เขาเน้นเหมือนให้นั่งอะค่ะ ให้นั่งแบบพื้นที่เยอะมากๆ แต่ตอนเช้าไฟก็จะมีคนน้อยหน่อยนะคะ ประมาณสักสายๆนะคะ เราก็คนก็จะเริ่มเยอะอะไรเงี้ย อาหารน้อยจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำค่ะทุกคน เรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ของ Air Canada ก็จะไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็สะอาดอยู่ค่ะ สะอาดอยู่ ด้านในไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายค่ะ แต่ว่าชักโครกน่ะเป็นชักโครกแบบอัตโนมัติ สมมติเรานั่งไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราลุกขึ้นยืนนะคะ น้ำก็จะกดอัตโนมัติเลย แต่ถ้าเรากดไม่หมดนะคะ เราก็ สามารถกดปุ่มด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเราตรงนั้นได้เลยนะคะ ก็จะสะอาดนะคะ พอออกมาข้างนอกนะคะ ออกมาข้างนอกก็จะมีอ่างล้างมือค่ะ ก็จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ เดินแบบเอามือผ่านปุ๊บ ก็น้ำก็ไหลออกมานะคะ นี่นะคะ ข้างในไม่มีอะไรเลย ประมาณนี้เลยนะคะ สาวน้อยแมดดี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมาหาอะไรช้อปปิ้งนะคะ แมทชอบซื้ออะไรที่แบบเป็นแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ระหว่างเขานั่งเครื่องบินก็จะ entertain ตัวเองนะคะ บางทีก็จะเป็นขนม บางทีก็จะเป็นของเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็
One small thing and one like that big of a thing.
Like what?
This and like that. Like that, okay? I want something like that. Would take up all.
ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ แมดดี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ดูแลของตัวเองนะคะ อย่างกระเป๋า luggage ของเขาเนี่ย เขาก็จะ carry on เอง คือไม่ต้องให้ใครยุ่งเลยนะคะ เป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะรับผิดชอบของตัวเองเวลาเดินทางนะคะ แล้วไม่ชอบให้ใครช่วยด้วย ลำเล็กจ้ะ flight นี้ค่ะ เป็น flight สั้นๆนะคะ ประมาณไม่ถึง 5 ชั่วโมงนะคะ จาก Toronto ไปถึงเม็กซิโกซิตี้นะคะ เครื่องบินก็จะเป็นเครื่องบินลำเล็กค่ะ ซึ่งชั้น business ชั้นธุรกิจเนี่ยค่ะ ก็จะลักษณะเหมือนชั้น premium economy ของลำใหญ่นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตรงชั้นธุรกิจจะมีทั้งหมด 16 ที่นั่งนะคะ ฝั่งละ 8 ที่นั่งค่ะ จะบอกว่าลำนี้ไม่มี Wi-Fi ด้วยระหว่างที่เราเดินทาง 4 ชั่วโมงครึ่งหรือเกือบ 5 ชั่วโมงนะคะ กุ้งไม่ได้ใช้ Wi-Fi เลยนะคะ แต่สามารถตัดต่อวิดีโอได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าระหว่างที่เราเดินทางเราทำอะไรบ้างค่ะ น้องแม่น่าจะบอกว่าเพราะเป็นนักเดินทางมืออาชีพมากๆ เขาจะ entertain ตัวเองนะคะ นั่งดูหนังไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย เล่นเกมไปด้วย บางทีก็นอนบ้างอะไรบ้างนะคะ ตามสะดวกที่แมดดี้อยากทำนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีพนักงานต้อนรับค่ะ เขาจะมาเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะ เราก็ดูแผนที่ไปค่ะเมื่อไรจะถึงนะคะ บางทีก็จะเห็นกัปตันนะคะ ออกมาทานอาหารว่างบ้างนะคะ แล้วนี่ก็เป็นอาหาร breakfast นะคะของกุ้ง ซึ่งกุ้งไม่ได้รับอาหารเป็น main course นะคะ กุ้งจะขอบอกว่าขอแค่ tray พอสำหรับเป็น breakfast เป็นผลไม้ เป็นโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ากุ้งไม่อยากทานอาหาร main course ของเขาเนาะ ไม่ชอบเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารแบบนี้ค่ะ กุ้งทานได้นะคะ แล้วมีอะไรบ้างนะคะ ในนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ จะเป็นมีด เป็นช้อนส้อม เป็นช้อนนะคะ ในการทานอาหารค่ะ ซึ่งค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ แล้วในนี้เป็นอะไร ในนี้เป็นพริกไทยนะคะ กับเกลือนะคะ แบบนี้ค่ะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบคิกขุนะ เนื่องด้วยลำนี้ไม่มี Wi-Fi นะคะ กุ้งก็จะดูแผนที่บ่อยมากนะคะ นี่ก็คือระยะทางจาก Toronto ไปเม็กซิโกนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเกือบๆ 5 ชั่วโมงเลยค่ะทุกคน พามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะอยู่หลังห้องนักบินเลยค่ะ ก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ ห้องน้ำเล็กมากนะคะทุกคนดู อันนี้กุ้งถ่ายแบบ 360 องศาเลยนะ ก็จะเห็นนะคะ จะมีชักโครกนะคะ มีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะสำหรับเด็กนะคะ แม่ที่มากับเด็กนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจกค่ะ ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่เลยนะคะ มีปุ่มขอความช่วยเหลือค่ะ ปุ่มสีส้มนะคะ อย่ากดสุ่มสี่สุ่มห้านะ แล้วก็ด้านหลังเป็นที่กดชักโครกค่ะ ชักโครกแบบนี้นะคะ จะไม่มีน้ำนะคะ เป็นใช้ระบบแรงดันนะคะ เสียงดังมาก เนี่ยค่ะ ในห้องน้ำไม่มีอะไรเลย น่าจะประมาณฟุตกว่าๆนะคะ ดูจากที่กุ้งยืนนะ ถ้าใครรูปร่างใหญ่หน่อยก็จะค่อนข้างที่จะลำบากเนาะ แล้วเวลาเข้าห้องน้ำมานะคะ เราจะต้องล็อกปุ่มหน้าบนด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ล็อกเนี่ย คนอื่นคิดว่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำก็จะเข้ามานะคะ ต้องล็อกด้วยจ้ะ เราจะไปลงกันที่เม็กซิโกซิตี้นะคะ แล้วเราจะขับรถขึ้นไปที่เมืองคาริอาโตนะคะ ซึ่งจะห่างออกไปประมาณ 200 กิโลเมตรนะคะ เราต้องขับรถไปค่ะ ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะลงแล้วนะคะ ซึ่งเม็กซิโกซิตี้เนี่ยมีประชากรหนาแน่นนะคะ ประมาณ 8 หรือ 9 ล้านคนนะคะ ซึ่งจะหนาแน่นมาก แล้วบ้านเรือนเขาน่าจะติดกันแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึง Immigration แล้วค่ะ จะบอกว่าเหมือนเราเป็น flight แรกที่ลงเลยค่ะ คือโล่งมาก ปกติสนามบินตอนเข้าตรวจคนเข้าเมืองจะคนเยอะใช่ไหมคะ อันนี้ไม่มีสักคนเลยค่ะ มีแต่เจ้าหน้าที่ประมาณ 20 กว่าคนนะคะ แล้วก็ตอนที่เราไปรับกระเป๋าเราก็ต้องรอนานด้วยค่ะ เหมือนแบบทุกอย่างระบบคือช้าหมดเลยนะคะ คนต้องมารอ นี่คือเครื่องบินลำเดียวนะคะ ประมาณ 200 กว่าคนประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคุณวารันทีนนะคะ ซึ่งเป็น partner นะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทเราที่ขายที่เม็กซิโกเนาะเขาก็มารับที่สนามบินค่ะ เรากำลังจะไปทานมื้อกลางวันนะคะ กับคุณวารันทีนค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในที่ลานที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิวระหว่างทางค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ความรู้สึกแรกนะคะที่ออกจากสนามบินนะคะ รู้สึกว่าตัวเองอยู่ที่กรุงเทพนะคะที่เมืองไทย คือลักษณะเหมือนเราขับรถอยู่บนถนนสุขุมวิทสักที่หนึ่งอะค่ะ คือเหมือนมากไม่ว่าจะเป็นการจราจรนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบๆนะคะ เหมือนมากเหมือนกรุงเทพเลย ขับรถขึ้นสะพานค่ะ ก็เหมือนสะพานพระราม 8 เลยนะคะ
So green.
เหมือนมาก เอาจริงๆ ลักษณะวิวหรือว่าเขาเรียกอะไรอะความรู้สึกอะค่ะ ใช่เลยนะคะ อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ยังอยู่สนามบินรอบนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ยิ่งกว่านี้จะบอกว่านี่เมืองไทยหรือเปล่านะคะ
Again, I think. And we'll go to Querétaro.
What's Querétaro?
Querétaro, that's where our factory and hotels is, and that's where we're going to stay. And I think on Sunday, maybe we'll go to a place called San Miguel, which is really beautiful. Maybe in the afternoon.
นี่ค่ะ นี่ถนนสุขุมวิทชัดๆนะคะ คุณวราหินบอกว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ รถก็จะติดมากๆหน่อยนะคะ ก็stuck เลยค่ะ อยู่บนถนนแบบนี้เลย อยู่แคนาดาก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะคะ มีรถบรรทุกน้ำบรรทุกน้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะ รู้สึกเหมือนกุ้งกลับเมืองไทยเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เวลาเที่ยงครึ่งค่ะ ซึ่งร้านอาหารที่เราจะไปเนี่ยยังไม่เปิดนะคะ ร้านอาหารเปิดบ่ายโมงตรงค่ะ เราก็ไปก่อนหน้านั้นไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องขับรถวนประมาณ 30 นาที แต่ที่เนี่ยรถติดค่ะ ก็เลยใช้เวลาวนไม่กี่ประมาณ 2 รอบนะคะ ก็กลับไปอีกทีนะคะ เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่กุ้งค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ยังไงลองมาติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะที่เป็นประสบการณ์ของกุ้งที่เม็กซิโกในวันนี้ค่ะ